สวัสดีค่ะ อันนี้ก็คือปลาที่เราหมักเกลือไว้แล้วนะคะ เนื้อเขาจะใสอย่างนี้ เนื้อเขาจะใสเพราะว่าเกลือเขาเข้าไปแล้ว เราจะใส่เกลือเยอะๆเท่าไหร่ยิ่งดี เหมือนสูตรเดียวกันกับที่เราทำปลาร้าก็คือ เราหมักเกลือไว้ อันนี้ปลาเผาะหรือปลาสวายก็ไม่รู้นะ เราจะทำปลาส้ม ส่วนอุปกรณ์ก็มีกระเทียม ข้าวสวย เกลือ ผงชูรส รสดี แต่อันดับแรกเรามาล้างเกลือที่มันอยู่ในเนื้อปลาที่เราหมักไว้ก่อน โอเคมา ทีนี้เราก็มาล้างน้ำเกลือออกก่อนนะคะ เราล้างน้ำเกลือออกเพราะอะไร เพราะว่ามันจะมีการล้างคาวด้วย ล้างคาวล้างมันออกให้หมด เนี่ยค่ะ ล้างสักสองน้ำนะคะ เพราะว่าการทำปลาส้มนะคะ ปลาส้ม ไม่ว่าปลาอะไรก็ช่างที่เราจะทำปลาส้ม เหมือนปลาส้มสีสงครามปลาสวาย หรือปลาอะไรก็ช่างเราต้องล้าง ล้างที่เราแช่เกลือไว้ จนน้ำเขาใสนะคะ เนี่ยสูตรง่ายๆ คือทำให้ไม่คาวแล้วก็ทำให้เข้าเนื้อ ล้างสามน้ำอาจจะพอดี ต้องดูที่ที่สีสีน้ำด้วย ถ้าเลือดยังมีหรือว่ายังขุ่นอยู่ เราก็ล้างอีก อันนี้คงจะได้ละ น้ำเริ่มใสละ ทีนี้ก็ใส่กระชอนนะคะ ใส่กระชอนให้น้ำเขาออกให้หมด คือคือถ้าไม่มีน้ำปลาก็จะไม่เน่าค่ะ เนี่ยค่ะ แห้งละ แล้วก็เทลงไป เนี่ยเนื้อใส เรียบร้อยแล้วก็อ่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาใส่เกลือนะคะ อันนี้ก็คือปรุงรสให้อร่อย เราก็ต้องไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ก็คือช้อนพูนอันนึงพอ นี้รสดีนะคะ รสดีก็ช้อนเดียวพอ ทีนี้ผงชูรสนะคะ ผงชูรส ผงชูรสก็ ช้อนเดียว นี่ค่ะ อย่างละช้อน เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ถ้าเราจะทำปลาเค็ม เราก็ใส่แค่เกลือกับรสดีหน่อยๆ แต่ถ้าเราทำปลาส้มเรา เราจะใส่น้ำตาลหรือผงชูรสเพิ่มเติมก็ได้ ทีนี้ก็ข้าวใส่เลย ที่จะทำให้ปลาส้มก็คือข้าวนี่แหละค่ะ แล้วก็กระเทียมนะคะ กระเทียม บุให้ละเอียดนิดหน่อย ไม่ต้องแหลกแหลกมาก เราจะได้ทอด เวลาเราทอด ระวังก้างนะคะ ก้างปักมือ เนี่ยหอมไหมตากล้อง กลิ่นเริ่มหอมขึ้นมายัง กลิ่นหอมฉุยเลย เนี่ยค่ะ แล้วก็ นวดให้มันเข้ากัน ไม่ว่า ส้มจะไม่บูด ถ้ามีน้ำจะบูดทันที เนี่ยค่ะแล้วก็คั้นเข้าไป ทีนี้ ได้การแล้วใช่ไหมจ๊ะ แล้วก็ยัดข้าวยัดอะไรเข้าไปตรงกลาง เนี่ยค่ะ เราก็หากระบะมา กล่องพลาสติกอะไรก็ได้ที่เหลือใช้อย่างเช่นที่นี่ เขาชอบกินไอศครีมนะคะ เราก็เอามาเรียงไว้เนี่ยค่ะ สามวันก็เป็นละเราสังเกตจาก จากน้ำนะคะน้ำใน ในนี้จะออกเป็นสีขาวขุ่นหน่อยๆ ออกเป็นสีขาวขุ่นนั่นก็คือเขาเป็นละตรงไหนมีร่องเราก็ยัดเข้าไป นะคะการถนอมอาหารง่ายๆอันนี้เราใช้ ปลาเผาะปลาสวายได้หมดนะคะ ปลาจีนก็ได้ใช้สูตรเดียวกันแต่อันดับแรกเราต้องแช่เกลือ ถ้าเรามีเกลือเนี่ย เข้าไปในเนื้อปลาปลาจะไม่ปลาจะไม่เน่าไม่เสียเวลาทอดก็เนื้อเขาจะแน่น เนี่ยค่ะทำไมเราถึงใส่ข้าวใส่กระเทียมยัดเข้าไป อือฮึ เนี่ย จะพอดีสวยเลยค่ะ ห่อเข้าไปเวลาเราทอดแล้วก็ทานได้ทั้ง ทั้งข้าวทั้งกระเทียมนะคะจะส่งความหอม เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ ปิดฝาไว้ตั้งไว้ในอุณหภูมิห้องถ้าเขาเป็นแล้วสามวันเราก็ยัดเข้าตู้ แล้วก็เวลาเราทอดเราก็กินกับ พริกกระเทียมหรือว่าผักต่างๆค่ะเสร็จแล้วค่ะปลาส้มฉบับง่ายๆบ๊ายบายจ้า